สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ ชุดหนึ่งมาคุยกันครับ คือมีแนวคิดหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่เราดูมา เขาบอกว่าปี 2026 เนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ค่ะ หรืออาจจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็ได้นะคะสำหรับการสร้างความมั่งคั่งแบบก้าวกระโดดในยุคนี้
ใช่ครับ มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลย แต่ว่ามันไปเกี่ยวกับเทคโนโลยีคลื่นลูกใหญ่อย่าง AI นี่แหละครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ เรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่กำลังพัฒนาเร็วมาก แล้วก็ถูกเอามาใช้แบบเร็วจนน่าตกใจเลย
ค่ะ แล้วก็ดูว่ามันจะส่งผลต่อเรื่องการสร้างความมั่งคั่งของเราเราท่านๆ ได้ยังไงบ้างนะคะ โดยอิงจากมุมมองผู้เชี่ยวชาญนักลงทุนต่างประเทศ แล้วก็มีข้อมูลจากไทยด้วยค่ะ ที่ดูเหมือนจะเห็นตรงกัน เรื่องโอกาสแล้วก็ความท้าทายที่กำลังจะมาถึง ประเด็นหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มีตั้งแต่เรื่องความเร็วในการปรับใช้ AI ที่มันแบบว่าน่าทึ่งจริง
เร็วกว่าอินเทอร์เน็ตอีกเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ เร็วกว่าอินเทอร์เน็ต เร็วกว่าโซเชียลมีเดียอีก แล้วก็มีเรื่องโอกาสลงทุนที่มันซับซ้อนกว่าแค่บริษัท AI ใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกัน
อืม การสร้างธุรกิจด้วย AI การใช้ประโยชน์จากตลาดเฉพาะทางของ AI แล้วก็ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจใหญ่ ๆ ที่อาจจะไปโยงกับสินทรัพย์อย่างทองคำหรือบิตคอยน์ได้แบบไม่น่าเชื่อเลยครับ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเป้าหมายเราวันนี้ก็คือ มาคลี่คลายเรื่องพวกนี้กัน ทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้น
ค่ะ ดูว่าโอกาสอยู่ตรงไหน ความเสี่ยงคืออะไร
ใช่ค่ะ แล้วก็ดูความเชื่อมโยงที่ว่าเนี่ย ระหว่าง AI กับสินทรัพย์ทางเลือกที่มีจำกัด มันสำคัญยังไง เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ที่ว่าหน้าต่างแห่งโอกาสของ AI เนี่ย มันเปิดอยู่ แต่เหมือนจะมีเวลาจำกัด แหล่งข้อมูลย้ำว่ามันถูกเอามาใช้เร็วกว่าเทคโนโลยีอื่นๆ ก่อนหน้านี้มากเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ คือลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราย้อนไปปี 1995 แล้วเริ่มทำบริษัทอินเทอร์เน็ต
โอ้ ยุคบุกเบิกเลย
ใช่ค่ะ หรือปี 2005 เริ่มเขียนบล็อก หรือแค่ปี 2015 เริ่มทำ YouTube เนี่ย การเข้าไปก่อน หรือที่เรียกว่า early mover มันได้เปรียบมาก ๆ เลยนะครับ
จริงค่ะ ตอนนี้แหล่งข้อมูลก็ชี้ว่าเราอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆ กันกับ AI เลยค่ะ มีข้อมูลหนึ่งบอกว่าปี 2025 เนี่ย บริษัทในอเมริกาเกินครึ่งแล้วนะคะ ที่เริ่มใช้ AI
เกินครึ่งแล้ว
ค่ะ แต่ว่าที่น่าสนใจคืออีกเกือบครึ่งหรือประมาณ 44%เนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าจะใช้ประโยชน์จากมันยังไงดี
อ้าว งั้นก็ยังมีช่องว่างอยู่สิครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ คือโอกาสที่แหล่งข้อมูลชี้ว่าสำคัญมาก
การที่ยังมีบริษัทอีกเกือบครึ่งยังงงอยู่ ทั้งที่เทคโนโลยีมันไปเร็วขนาดนี้ แสดงว่าคนที่เข้าใจก่อน ลงมือก่อน ก็ยังมีโอกาสจริง ๆ แต่คำถามคือ โอกาสนี้มันจะอยู่อีกนานแค่ไหนครับ ความเร่งด่วนมันอยู่ตรงไหน
จุดที่น่าคิดคือการคาดการณ์ค่ะ แหล่งข้อมูลมองว่าภายในปี 2030 เนี่ย อีกไม่กี่ปีเองนะคะ AI มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของงานส่วนใหญ่ไปแล้ว
โอ้โห
ค่ะ ความได้เปรียบของคนที่เข้ามาก่อน มันก็จะค่อยๆหายไป เหมือนตอนนี้ที่ใครๆ ก็ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
นึกภาพออกเลยครับ
มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจจาก CEO ของ NVIDIA ค่ะ ที่แหล่งข้อมูลอ้างถึงบ่อยๆ เขาบอกว่า AI เนี่ยจะสร้างเศรษฐีได้มากกว่ายุคอินเทอร์เน็ตอีก แล้วก็ใช้เวลาน้อยกว่าด้วย
โห แรงมาก
ค่ะ แล้วมุมมองจากแหล่งข้อมูลในไทยก็ย้ำเรื่องกรอบเวลาปี 2026 ว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ ก่อนที่ AI Revolution มันจะส่งผลเต็มที่จริง
เหมือนกับว่าตอนนี้เป็นแค่คลื่นเล็กๆเหรอครับ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนเป็นแค่ระลอกคลื่นก่อนที่สึนามิ AI ลูกใหญ่จริง ๆ จะซัดเข้ามา
ฟังดูเป็นทั้งโอกาสแล้วก็แรงกดดันเลยนะครับเนี่ย ถ้าโอกาสมันมีจำกัดแบบนี้ แล้วในมุมของการลงทุนล่ะครับ แหล่งข้อมูลว่ายังไงบ้าง ดูเหมือนจะซับซ้อนกว่าแค่ซื้อหุ้น AI ชื่อดัง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่แหล่งข้อมูลเตือนไว้เหมือนกัน คือมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ว่าเราอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่ฟองสบู่ AI มันเริ่มก่อตัว คล้ายๆ ยุค .com ตอนปี 2000 โน่นเลย
อ๋อ ยุคที่หุ้นเทคบูมมาก ๆ แล้วก็
แล้วก็แตกค่ะ ใช่ ซึ่งหมายความว่าความผันผวนมันจะสูงมากๆเลย บางบริษัทอาจจะล้มหายตายจากไป
อืม
แต่บริษัทที่แข็งแกร่งจริง ๆ ที่ปรับตัวได้ มีโมเดลธุรกิจที่ดี พวกเนี้ยจะอยู่รอดแล้วก็จะเติบโตแบบมหาศาลเลยในระยะยาว
งั้นก็เป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่รับความเสี่ยงได้
ถูกต้องค่ะสำหรับคนที่เข้าใจเกม แล้วก็ยอมรับความผันผวนตรงนี้ได้
แต่ถ้าใช่ไม่ใช่บริษัท AI ชื่อดังอย่างChatGPT Gemini หรือ NVIDIA ที่คนพูดถึงกันเยอะๆและโอกาสการลงทุนอื่นๆ มันอยู่ตรงไหนบ้างครับ แหล่งข้อมูลเขาแบ่งกลุ่มไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ เขาแบ่งเป็นชั้น ๆ เลยนะคะ น่าสนใจมาก ชั้นแรกสุดเลยคือโครงสร้างพื้นฐานหรือ infrastructure อันนี้ค่อนข้างชัดเจน ผู้บริษัททำชิปอย่าง NVIDIA ที่พูดถึง หรือผู้ให้บริการคลาวด์ต่าง
อ๋อ พวก AWS Google Cloud Azure อะไรพวกนี้
ๆ ใช่ค่ะ กลุ่มนี้เปรียบเหมือนคนขายพลั่วในยุคตื่นทอง คือไม่ว่าใครจะขุดทองได้หรือไม่ได้ คนขายพลั่วมักจะได้กำไรเสมอ
เข้าใจง่ายดีครับ
ชั้นที่ 2 คือพวกซอฟต์แวร์ค่ะ ไม่ใช่แค่แอป AI ที่เราใช้กันนะ แต่เป็นพวกเครื่องมือหรือซอฟต์แวร์เฉพาะทาง ที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนา AI ให้มันเก่งขึ้น จัดการข้อมูลได้ดีขึ้น ตลาดนี้จริง ๆ ใหญ่มากนะคะ แต่คนอาจจะยังพูดถึงไม่เยอะเท่าชั้นแรก
อืม ก็น่าสนใจนะครับ
ชั้นที่ 3 อันนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ คือธุรกิจที่ใช้ AI หรือ AI enabled businesses คือบริษัทในอุตสาหกรรมเดิมๆ นี่แหละค่ะ แต่เอา AI มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน สร้างความได้เปรียบ
อย่างเช่น
เช่น โรงพยาบาลใช้ AI ช่วยวิเคราะห์ผลเอ็กซเรย์ หรือบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ใช้ AI ช่วยหาทำเลทอง หรือธุรกิจก่อสร้างใช้ AI ช่วยบริหารจัดการโปรเจกต์ให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ คือเอา AI ไปเสริมธุรกิจเดิมให้เก่งขึ้น
ใช่ค่ะ ชั้นที่ 4 คือศูนย์ข้อมูลหรือ Data Centers อันนี้ก็บูมมาก เพราะ AI มันกินข้อมูลเยอะมาก ข้อมูลพวกนี้ก็ต้องมีที่เก็บ
ความต้องการ Data Center ก็เลยพุ่งสูงขึ้น
พุ่งมาก ๆ ค่ะ จนแหล่งข้อมูลบางเจ้าบอกว่ามันกลายเป็นอสังหาริมทรัพย์ยุคใหม่ไปแล้ว
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายชั้นที่ 5 คืออุตสาหกรรมที่สนับสนุน Data Center อีกที อันนี้ยิ่งลึกลงไปอีก
มีอะไรบ้างครับ
ก็พวกธุรกิจระบบทำความเย็นค่ะ เพราะชิป AI มันร้อนมาก ต้องใช้ระบบระบายความร้อนประสิทธิภาพสูง แล้วก็ธุรกิจพลังงาน เพราะ Data Center มันกินไฟมหาศาลจริงๆ
โอ้โห ใช่เลย
แล้วก็แน่นอนความปลอดภัยทางไซเบอร์หรือ Cyber Security เพราะข้อมูลที่เก็บมันสำคัญมาก ต้องป้องกันให้ดี
โห ฟังดูเป็นระบบนิเวศที่ใหญ่แล้วก็ซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยครับ แต่การจะไปเลือกหุ้นรายตัวในแต่ละชั้นนี้ก็ดูจะท้าทายเหมือนกันนะครับสำหรับคนทั่วไป แหล่งข้อมูลมีทางเลือกอื่นแนะนำไหมครับ
มีพูดถึงค่ะ คือพวกกองทุน ETF ที่ลงทุนในธีมเกี่ยวกับ AI หรือเทคโนโลยีไปเลย ตัวอย่างที่เขาอ้างถึงก็มีอย่าง BOTZ ที่เน้นพวกหุ่นยนต์กับ AI
อ๋อ
ค่ะ หรือ IRBO WTAI พวกนี้ก็เน้น AI กับนวัตกรรม หรืออย่าง QQQ ที่รวมบริษัทเทคใหญ่ ๆ ใน NASDAQ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเยอะ
อืม ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่เชี่ยวชาญเลือกหุ้นเอง
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องย้ำนะคะว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆ ไม่ใช่คำแนะนำให้ลงทุนนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ต้องศึกษาข้อมูลดีๆ ก่อนตัดสินใจเองเสมอค่ะ
ชัดเจนครับ ขอบคุณครับ ทีนี้นอกจากเรื่องลงทุนในบริษัทแล้ว แหล่งข้อมูลยังพูดถึงโอกาสในการสร้างธุรกิจด้วยพลังของ AI ด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีข้อควรระวังที่น่าสนใจอยู่
ใช่ค่ะ ข้อผิดพลาดที่แหล่งข้อมูลเตือนเลยคือ การสร้างธุรกิจที่แบบว่าใช้ AI ทำงานง่ายๆ ซ้ำๆที่ใครๆ ก็ทำได้
เช่นอะไรครับ
เช่น รับจ้างเขียนบทความด้วย AI แล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลยแบบนี้ค่ะ คือมันไม่มีกำแพงป้องกันคู่แข่ง หรือ barrier to entry ที่แข็งแรงพอ
อ๋อ พอเดี๋ยวลูกค้าก็ไปกด AI ทำเองได้
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวมันก็ง่ายขึ้นเรื่อยๆ แนวทางที่แหล่งข้อมูลบอกว่าน่าจะยั่งยืนกว่า คือการใช้ AI แก้ปัญหาที่มันซับซ้อน หรือแก้pain point จริง ๆ ของลูกค้าที่คนอื่นทำตามได้ยากๆอะค่ะ
พอจะมีตัวอย่างไหมครับว่าไอการใช้ AI แก้ pain point ที่ซับซ้อนเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง
มีตัวอย่างที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลหลายอันเลยค่ะ อย่างเช่นสำหรับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์
ครับ กลุ่มนี้ pain point คืออะไรครับ
หลักๆ ก็คืออยากหาลูกค้าเพิ่มใช่ไหมคะ โดยเฉพาะลูกค้าที่อยากจะขายบ้าน แต่การไปหาข้อมูลเองมันเสียเวลามาก
ใช่เลย เหนื่อยด้วย
ค่ะ เราก็อาจจะสร้างเครื่องมือ AI ที่ไปดึงข้อมูลหรือ scrap ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เช่น ประกาศขายบ้านโดยเจ้าของเอง FSBO ข้อมูลสาธารณะ หรือบ้านที่เคยประกาศขายแล้วขายไม่ออก
อ๋อ ดึงข้อมูลมาให้หมด
ใช่ค่ะ แล้วก็จัดทำเป็น list ส่งให้นายหน้าทุกวัน อาจจะคิดค่าบริการรายเดือนไป ซึ่งอันเนี้ยมันแก้ปัญหาให้เขาได้ตรงจุดมากๆเลย
เออ จริงด้วยครับ
หรืออาจจะต่อยอดใช้ AI ทำ virtual tour แต่งบ้านเสมือนจริงให้ดูสวยขึ้นก็ได้ค่ะ
น่าสนใจครับ และกลุ่มอื่นล่ะครับ มีตัวอย่างอีกไหม
มีค่ะ อย่างกลุ่มช่างฝีมือ ช่างประปา ช่างไฟ ช่างแอร์ พวกเนี้ยค่ะ
กลุ่มเนี้ย pain point คือหางาน
ใช่ค่ะ อยากได้งานสม่ำเสมอ แล้วก็อยากลดงานเอกสารน่าเบื่อๆลง
อืม
ก็อาจจะสร้าง AI ช่วยหาลูกค้าเป้าหมาย เช่น ไปหาข้อมูลคนที่เพิ่งซื้อบ้านใหม่ เพราะพวกเนี้ยมักจะต้องซ่อมหรือปรับปรุงอะไรบางอย่าง หรือหาบ้านที่อายุเยอะๆ ถึงเกณฑ์ต้องซ่อมบำรุง
อ๋อ หา lead ให้ช่าง
ประมาณนั้นค่ะ หรือสร้าง AI ช่วยทำใบเสนอราคา ติดตามงาน หรือแม้กระทั่งช่วยส่งข้อความไปขอรีวิวจากลูกค้าเก่าๆ เพื่อสร้างเครดิตก็ได้ค่ะ
เออ อันนี้น่าจะช่วยช่างได้เยอะเลย
หรือแม้แต่วงการกฎหมายค่ะ ทนายความเนี่ย pain point อาจจะเป็นงานเอกสารซ้ำๆ หรือเวลาที่ต้องใช้ research เยอะ
ใช่ครับ งานเอกสารเยอะมาก
ๆ ก็อาจจะสร้างเป็น AI Brain ที่เรียนรู้จากเอกสารคดีเก่าๆ หรือข้อกฎหมายของสำนักงาน เพื่อช่วยร่างสัญญาพื้นฐาน หรือช่วยสรุปประเด็นสำคัญจากเอกสารกองโตๆ ซึ่งช่วยประหยัดเวลาทนายได้เยอะมากค่ะ
ไอเดียพวกนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะมันจับต้องปัญหาได้จริง แต่คำถามคือ การจะสร้างเครื่องมือ AI แบบนี้ มันต้องเขียนโค้ดเก่งมาก ๆ เลยหรือเปล่าครับ คนทั่วไปพอจะทำได้ไหม
แหล่งข้อมูลให้มุมมองที่น่าสนใจนะคะว่า ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเขียนโค้ดเองเสมอไปค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้เราใช้เครื่องมือ AI อย่าง ChatGPT เนี่ยเป็นเหมือนที่ปรึกษาส่วนตัวได้เลย ลองถามมันดูเลยค่ะ เช่น ฉันอยากสร้างเครื่องมือ AI ช่วยนายหน้าหาลูกค้า บอกแผนทีละขั้นตอนใน 90 วันให้หน่อย
ถามแบบนี้เลยเหรอครับ
ถามได้เลยค่ะ มันสามารถให้โครงสร้าง แนะนำเครื่องมือหรือบอกแนวทางเบื้องต้นได้ สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจปัญหาของลูกค้าจริง ๆ มีความตั้งใจแล้วก็ลงมือสร้างสิ่งที่เรียกว่า MVP
MVP
Minimum Viable Product ค่ะ คือผลิตภัณฑ์รุ่นแรกที่พอใช้งานได้จริง เอาไปทดสอบกับตลาดก่อน แล้วค่อยๆ เก็บ feedback มาพัฒนาต่อยอดไปเรื่อย
อ๋อ เริ่มเล็กๆก่อน
ๆ ใช่ค่ะ มันต้องใช้เวลาใช้ความพยายาม แต่แหล่งข้อมูลมองว่ามันเป็นไปได้ค่ะ ไม่ได้ไกลเกินเอื้อม
เป็นแนวทางที่ดูเปิดกว้างขึ้นเยอะเลยครับ นอกจากการสร้างธุรกิจจากศูนย์แล้ว ยังมีเรื่องตลาดนัด AI หรือ AI Marketplace ด้วยใช่ไหมครับ อันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลพูดถึงแพลตฟอร์มอย่าง GPT Store ของ ChatGPT นะคะ ที่เปิดตัวไปเมื่อต้นปี 2024
อ๋อ ที่อยู่ใน ChatGPT เลย
ใช่ค่ะ แนวคิดมันคล้ายๆ App Store แต่เป็นแหล่งรวม Custom GPTs หรือเครื่องมือ AI เฉพาะทางที่คนทั่วไปสร้างขึ้นมาขายหรือให้ใช้ฟรี
และโอกาสมันอยู่ตรงไหนครับ
คือคนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยรู้จัก หรือยังไม่ค่อยได้ใช้งานมันเท่าไหร่ค่ะ แหล่งข้อมูลเลยมองว่านี่เป็นโอกาสทองสำหรับคนที่สามารถสร้างเครื่องมือ AI เฉพาะทางที่มีประโยชน์จริงๆ
เช่น
เช่น เครื่องมือช่วยนักบัญชีปิดงบ หรือช่วยทนายร่างเอกสารเฉพาะทาง หรือแม้กระทั่งขายชุดคำสั่งหรือพร้อมสำเร็จรูปสำหรับงานต่างๆ การเข้าไปเป็นคนแรก ๆ ในตลาดที่ยังใหม่แบบนี้มันสร้างความได้เปรียบได้มากค่ะ
คือเป็น first mover ใน GPT Store
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรือถ้าไม่อยากสร้างเองก็อาจจะเป็นนายหน้า หรือ Affiliate ช่วยโปรโมทเครื่องมือ AI ของคนอื่นแล้วรับค่าคอมมิชชั่นก็ได้เหมือนกัน
โอ้ น่าสนใจครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งเลย และสำหรับคนที่มีธุรกิจเดิมอยู่แล้วล่ะครับ หรือคนที่ทำงานประจำอยู่ แหล่งข้อมูลมีคำแนะนำเรื่องการเอา AI มาปรับใช้ยังไงบ้างครับ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเลี่ยงไม่ได้แล้ว
ใช่เลยค่ะสำหรับคนทำธุรกิจ แหล่งข้อมูลย้ำเลยว่านี่เป็นเรื่องเร่งด่วนมากๆค่ะ ต้องรีบเอา AI มาปรับใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ
ทำอะไรได้บ้างครับ
โอ้เยอะเลยค่ะ ลดงานแอดมินซ้ำซากทำการตลาดให้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าเพื่อหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจจากผู้ก่อตั้ง Briefs Media ค่ะ คุณจัสพรีตซิงห์เขาเล่าว่าเขาต้องปรับธุรกิจครั้งใหญ่เลย หันมาลงทุนสร้างเครื่องมือลงทุนด้วย AI
ทำไมล่ะครับ
เพราะเขามองว่าถ้าไม่ปรับตัวตอนนี้อีก 5 ปีข้างหน้า ธุรกิจเดิมของเขาอาจจะอยู่ไม่ได้แล้ว การปรับตัวเลยไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นความจำเป็นเพื่อความอยู่รอดเลยค่ะ
โห ฟังดูท้าทายแต่ก็จำเป็นจริง ๆ นะครับ และในมุมของคนทำงานพนักงานประจำล่ะครับ การปรับตัวรับ AI นี่สำคัญแค่ไหน
สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ AI มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งแน่นอนมันทำให้เรามีคุณค่าต่อองค์กรมากขึ้น
ครับ
แต่ในทางกลับกัน แหล่งข้อมูลก็เตือนเหมือนกันนะคะว่า ถ้าเพื่อนร่วมงานเราใช้ AI เก่งกว่าเรา มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความก้าวหน้าในอาชีพของเราได้เหมือนกัน
อ้าว งั้นก็ต้องรีบเรียนรู้
ใช่ค่ะ การเรียนรู้ที่จะใช้ AI ให้เป็นประโยชน์เนี่ย กลายเป็นทักษะสำคัญที่ต้องรีบพัฒนาเลยค่ะ
แล้วมีวิธีง่ายๆไหมครับ ที่จะเริ่มคิดว่า เอ๊ะ จะเอา AI มาช่วยงานเราได้ยังไงบ้าง บางทีมันก็นึกไม่ออก
มีค่ะ มีตัวอย่าง prompt หรือชุดคำสั่งที่น่าสนใจมาก จากแหล่งข้อมูล Minority Mindset ค่ะ เราเอาโครงสร้างนี้ไปปรับใช้กับ AI อย่าง ChatGPT ได้เลย
โครงสร้างมันเป็นยังไงครับ
คือเราต้องบอก AI ให้ละเอียดละเอียดเลยค่ะ เกี่ยวกับตัวเรา ตำแหน่งงานเรา อุตสาหกรรมที่เราอยู่ ประสบการณ์ทำงาน หน้าที่หลักๆ ของเราคืออะไร ความท้าทายที่เราเจอในงานตอนนี้ แล้วก็เป้าหมายในอาชีพของเราคืออะไร
บอกละเอียดขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ ยิ่งละเอียดยิ่งดี แล้วก็ขอให้ AI แนะนำวิธีใช้ AI ที่มันเฉพาะเจาะจงกับงานของเราเลย อย่างน้อยสัก 10 วิธี พร้อมกับบอกชื่อเครื่องมือที่อาจจะเกี่ยวข้อง แล้วก็ขั้นตอนคร่าวๆ ว่าจะเอาไปใช้จริงได้ยังไง
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลเขามีตัวอย่างพร้อมนี้ให้ลองเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ มันจะช่วยเปิดมุมมองแล้วก็ให้ไอเดียที่ชัดเจนขึ้นมากๆเลยค่ะ ว่าเราจะเริ่มใช้ AI กับงานเราได้ยังไงบ้าง
เยี่ยมแล้วครับ เป็นแนวทางที่เอาไปทำตามได้จริงเลย ทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้าย ซึ่งดูเหมือนจะเป็นแกนหลักที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันเลยนะครับ ตามที่แหล่งข้อมูลเขาว่ามา คือความสัมพันธ์ระหว่าง AI ผลิตภาพที่เพิ่มขึ้น แนวโน้มที่รัฐบาลจะพิมพ์เงินเพิ่ม แล้วเงินก็จะไหลไปหาสินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำกับบิตคอยน์ความเชื่อมโยงนี้มันเป็นยังไงครับ
ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่แหล่งข้อมูลวิเคราะห์ไว้ได้น่าสนใจ แล้วก็อาจจะสำคัญที่สุดในระยะยาวเลยนะคะ แนวคิดคือแบบนี้ค่ะ เมื่อ AI ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายเนี่ย มันจะไปเพิ่มผลิตภาพหรือ productivity ของทั้งคนทั้งระบบเศรษฐกิจได้แบบมหาศาลเลย งานที่เมื่อก่อนทำไม่ได้เลย ก็อาจจะทำได้ ต้นทุนการผลิตหลาย ๆ อย่างก็อาจจะลดลงไปเยอะ
และพอผลิตภาพมันเพิ่มขึ้นก้าวกระโดดแบบนี้ แหล่งข้อมูลคาดว่าจะเกิดอะไรตามมาครับ
การตอบสนองที่มีความเป็นไปได้สูงมาก ๆ จากภาครัฐทั่วโลกเลยนะคะ ตามที่แหล่งข้อมูลวิเคราะห์คือการพิมพ์เงิน หรืออัดฉีดสภาพคล่องเข้าระบบเพิ่มขึ้นอีกแบบมหาศาลเลย
พิมพ์เงินเพิ่มอีกเหรอครับทำไมล่ะครับ
ก็อาจจะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันวิ่งทันกับการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะเพื่อจัดการกับผลกระทบทางสังคมที่อาจจะเกิดขึ้น จากการที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วพอมีการพิมพ์เงินเพิ่มมหาศาล ผลกระทบตรงๆก็คือ ค่าเงินกระดาษหรือ fiat currency มันก็จะลดลงหรือด้อยค่าลงใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นเลย เมื่อเงินในระบบมันเยอะขึ้นมากๆ โดยที่ผลผลิตจริง ๆ มันอาจจะยังตามไม่ทันในอัตราเดียวกัน มูลค่าที่แท้จริงของเงินแต่ละหน่วย มันก็ต้องลดลง
หรือที่เรียกว่าเงินเฟ้อหรือค่าเงินเสื่อม
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
พอค่าเงินมันมีแนวโน้มจะลดลง คนที่มองเห็นภาพนี้ เขาก็จะเริ่มหาที่เก็บมูลค่าอื่น
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ว่าเงินทุนจะเริ่มไหลออกจากเงินกระดาษ ไปหาสินทรัพย์ที่ถูกมองว่ามันมีจำกัด หรือ scarce assets คือมันพิมพ์เพิ่มไม่ได้ แล้วก็ได้รับการยอมรับในมูลค่าของมัน
ซึ่งสินทรัพย์สองตัวที่เด่นที่สุดในมุมมองของแหล่งข้อมูลคือ ทองคำกับบิตคอยน์
ถูกต้องค่ะ ทองคำกับบิตคอยน์
ทองคำนี่เป็นสินทรัพย์คลาสสิกอยู่แล้ว มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ ในช่วงนี้ที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็น
จุดที่น่าจับตามาก ๆ เลยนะคะ คือตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่นักลงทุนรายย่อยแล้ว แต่เป็นธนาคารกลางทั่วโลกเลยค่ะ ที่กำลังไล่ซื้อทองคำเก็บเข้าคลังสำรองกันอย่างหนักหน่วงเลย
ธนาคารกลางซื้อทอง
ใช่ค่ะ ซื้อเยอะมาก ติดต่อกันมาหลายปีแล้ว ปริมาณการซื้อเนี่ยสูงกว่า 1,000 ตันต่อปี ซึ่งเป็นระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ
หู เยอะมากครับ นั่นมันสะท้อนอะไรครับ
แหล่งข้อมูลตีความว่านี่เป็นสัญญาณชัดเจนเลยค่ะว่า แม้แต่สถาบันการเงินระดับประเทศเองก็ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นในเสถียรภาพของระบบเงินกระดาษเท่าไหร่ในระยะยาว แล้วก็กำลังเตรียมตัวรับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม น่าคิดครับ
แล้วก็มีแหล่งข้อมูลบางแห่งอ้างถึงการคาดการณ์ราคาจาก Goldman Sachs ด้วยนะคะ ที่มองว่าราคาทองคำมีโอกาสไปถึง 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้เลย ภายในกลางปี 2026 ค่ะ
4,000 ดอลลาร์ ตัวเลขน่าสนใจทีเดียวครับ และบิตคอยน์ล่ะครับ ที่เขาเรียกว่าทองคำดิจิตอลมันเข้ามามีบทบาทในภาพนี้ยังไง
บิตคอยน์ถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลแล้วก็ยุค AI มากขึ้นค่ะ ด้วยคุณสมบัติสำคัญที่สุดเลยคือ มันมีจำนวนจำกัดมากๆมาก
ที่ 21 ล้านเหรียญ
ๆ ใช่ค่ะ ถูกกำหนดไว้ตายตัวเลยแค่ 21 ล้านเหรียญ ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มหรือเสกขึ้นมาใหม่ได้ มันคือความแน่นอนทางปริมาณท่ามกลางความไม่แน่นอนของระบบการเงินโลกตอนนี้
ครับ
แหล่งข้อมูลชี้ว่าการยอมรับบิตคอยน์ในหมู่นักลงทุนสถาบันใหญ่ ๆ เนี่ย มันมีมากขึ้นเรื่อย ๆ เลย โดยเฉพาะหลังจากที่มีการอนุมัติ Spot Bitcoin ETF ในอเมริกาไป
อ๋อ ใช่ใช่ที่เป็นข่าวใหญ่
ค่ะ อันนั้นมันเหมือนเปิดประตูให้เงินทุนจากสถาบันใหญ่ ๆ ไหลเข้ามาในบิตคอยน์ได้ง่ายขึ้นมาก ๆ แหล่งข้อมูลบางส่วนก็อ้างถึงการคาดการณ์ราคาจากนักวิเคราะห์หลายเจ้าเลยนะคะ ที่มองว่าราคาบิตคอยน์อาจจะพุ่งไปถึง 140,000 ดอลลาร์ หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกภายในช่วงต้นปี 2026 เหมือนกันค่ะ
140,000 ดอลลาร์ แปลว่าภาพรวมที่แหล่งข้อมูลนำเสนอก็คือ AI เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาครั้งใหญ่ที่อาจจะมาเขย่าระบบการเงินเดิม แล้วก็ผลักดันให้คนหันไปหาสินทรัพย์ทางเลือกเร็วขึ้น
ใช่เลยค่ะ แนวคิดหลักคือแบบนั้นเลย AI เป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคมแบบรวดเร็ว ซึ่งอาจจะนำไปสู่การด้อยค่าของเงินกระดาษ
อืม
แล้วก็ทำให้สินทรัพย์ที่มีจำกัดอย่างทองคำกับบิตคอยน์มันน่าสนใจมากขึ้น ในฐานะเครื่องมือเก็บรักษามูลค่าหรือ Store of Value
ครับ
ดังนั้นการลงทุนใน AI ก็อาจจะเหมือนกับการสร้างเครื่องยนต์แห่งการเติบโตในยุคใหม่ ขณะที่การถือสินทรัพย์ทางเลือกพวกนี้ก็เหมือนกับการสร้างกรอบป้องกันความมั่งคั่งของเราในระยะยาว
แล้วกรอบเวลาที่ว่าสำคัญคือถึงปี 2026
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลหลายแห่งชี้ตรงกันว่า ช่วงเวลานับจากนี้ไปจนถึงปี 2026 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญเป็นพิเศษสำหรับโอกาสนี้ ก่อนที่ภาพทั้งหมดมันจะชัดเจนขึ้นสำหรับคนส่วนใหญ่ แล้วโอกาสในการเข้าก่อนมันอาจจะลดน้อยลงไปค่ะ
เป็นภาพใหญ่ที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าสนใจ แล้วก็ต้องติดตามใกล้ชิดจริง ๆ ครับ งั้นเรามาลองสรุปประเด็นสำคัญๆจากการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันอีกทีนะครับ
ได้เลยค่ะ โดยสรุปแล้วแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ชี้ให้เห็นถึงโอกาสแล้วก็ความท้าทายที่มาพร้อมกับ AI นะคะ ผ่าน 5 แนวทางหลักๆ เลยก็คือ ข้อแรก การลงทุนในระบบนิเวศของ AI ทั้งหมด ซึ่งมันมีหลายมิติมากกว่าแค่บริษัทเทคใหญ่ ๆ ที่เรารู้จัก
ครับ ข้อ 2 การสร้างธุรกิจใหม่โดยใช้ AI เข้าไปแก้ปัญหาที่มันซับซ้อน แล้วก็มีคุณค่าจริง
ค่ะ ข้อ 3 การใช้ประโยชน์จาก AI Marketplace หรือตลาดเฉพาะทางของ AI ที่ยังถือว่าใหม่มาก ๆ อยู่
ๆ ข้อ 4 ความจำเป็นเร่งด่วนเลยที่ต้องเอา AI มาอัปเกรดธุรกิจเดิม หรือพัฒนาทักษะของเราในอาชีพปัจจุบัน
และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ซึ่งเหมือนเป็นบทสรุปที่เชื่อมทุกอย่างเลยคือ การทำความเข้าใจว่าการปฏิวัติ AI เนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การเพิ่มผลิตภาพครั้งใหญ่
และก็อาจจะตามมาด้วยการพิมพ์เงินเพิ่มของภาครัฐ
ใช่ค่ะ และท้ายที่สุดคือ ความเป็นไปได้ที่เงินทุนจะไหลเข้าหาสินทรัพย์ที่มีจำกัดอย่างทองคำแล้วก็บิตคอยน์
โดยมีกรอบเวลาที่แหล่งข้อมูลหลายแห่งมองว่าสำคัญคือช่วงนี้จนถึงปี 2026 นะครับ
ซึ่งถ้ามองในเชิงกลยุทธ์นะคะ ภาพรวมที่แหล่งข้อมูลนำเสนอมาทั้งหมดเนี่ย มันสะท้อนโอกาส 2 ด้านหลักๆ เลยคือ ด้านหนึ่งคือการมีส่วนร่วมกับการเติบโตหรือ growth ที่ AI เป็นตัวขับเคลื่อน
ครับ
และอีกด้านหนึ่งก็คือการปกป้องความมั่งคั่งหรือ preservation จากความเสี่ยงเรื่องค่าเงินที่อาจจะลดลงด้วยสินทรัพย์ทางเลือก
การผสมผสานสองด้านนี้
ใช่ค่ะ การผสมผสานกลยุทธ์ทั้งสองด้านนี้ยังไงให้มันเหมาะกับเป้าหมาย แล้วก็ระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนยอมรับได้เนี่ยแหละค่ะ คือโจทย์สำคัญที่ต้องเอาไปคิดต่อกันค่ะ
ขอบคุณมากครับ เป็นการสรุปที่ให้มุมมองเชิงกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากเลยครับ ก่อนจะจบการพูดคุยวันนี้ ผมขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้สักหน่อยนะครับ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยเกี่ยวกับความเร็วของ AI การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่อาจจะตามมา ถ้าสมมติว่าเราต้องเลือกพัฒนาทักษะหรือความรู้เกี่ยวกับ AI แค่ด้านเดียวเลยนะครับ เพื่อสร้างความได้เปรียบให้มากที่สุดในวันนี้ ไม่ว่าเป้าหมายจะเป็นการลงทุน สร้างธุรกิจ หรือพัฒนาอาชีพก็ตาม คิดว่าทักษะหรือความรู้ด้านไหน น่าจะเป็นจุดคันงัดที่ทรงพลังที่สุดครับ ลองเก็บไปขบคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ